สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปที่ฟังกันแบบสบายๆ ฟังกันแบบผ่อนคลายอารมณ์ และยังให้ข้อคิดเตือนใจกันนะคะ บางครั้งในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน มีเรื่องเข้ามามากมาย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีแต่เรื่องน่าปวดหัว เครียด ท้อแท้ เข้ามาไม่หยุดหย่อน หาความสุขแทบไม่เจอเลยแต่ชีวิตของเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป วันนี้นะคะ วีวี่NEWS เลยมีบทความดีๆ แง่คิดในการใช้ชีวิตมาฝากค่ะ คือได้ฟังแล้วรับรองจะได้กำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ จะช่วยให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนมีแรงผลักดันมากขึ้น แต่ทุกๆข้อคิดนะคะ ก็ย่อมมีสองมุมเสมอ ความยืดหยุ่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญปัญหา พร้อมแล้วตามมาฟังกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ ถ้าไม่ยอมปล่อยมือจากอดีต แล้วเมื่อไหร่จะคว้าอนาคตได้ จากข้อคิดที่ว่ามานั้นก็คือ การที่เรายังจมอยู่กับอดีต ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่อง ที่แสนเจ็บปวดแค่ไหน และระยะเวลาที่เกิดขึ้นจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตามนะคะ หรือเพิ่งผ่านมาไม่นาน เราก็ควรจะพยายามปล่อยมือจากเรื่องราวที่ทำให้เราต้องจมกับความทุกข์ และส่งผลทำให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างลำบาก แน่นอนว่าไม่ควรรีบร้อน ไม่อย่างนั้นนะคะ มันจะเป็นการกดดันตัวเองเราค่อยๆเดินออกมาปล่อยมือจากความเจ็บปวดทีละเล็กน้อยนะคะ เพื่ออนาคตข้างหน้าของเรา อนาคตแสนสดใสและมีความสุขรอคอยเราอยู่แน่นอนนะคะ สำหรับข้อที่2 อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ อย่าแคร์สายตาใคร ถ้าเรายังหายใจด้วยจมูกของเราเอง จากข้อคิดที่ว่ามานั้นก็คือต้องการที่จะบอกกล่าวว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้น่ากลัวเสมอไป ถ้าหากเราไม่มั่นใจก็อย่าไปสนใจสายตาของคนอื่น แค่ตัวของเราเองก็พอ เพราะชีวิตของเราเติบโตมาอย่างดีขนาดนี้ก็เพราะตัวเราเอง เราสามารถหายใจได้ด้วยจมูกของเรา แสดงว่าเราถึงจุดนี้ได้ก็เพราะตัวเราเอง ไม่ใช่คนอื่นแต่อย่างใด ยิ้มเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้เปิดรับผู้คนใหม่ๆ มีความสุขกับการเริ่มต้นใหม่ของตัวเอง ดีกว่าจะมาจมปลักอยู่กับสายตาและคำพูดของคนอื่นนั่นเองนะคะ และข้อที่3นะคะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าทำสิ่งที่อยากทำไม่ใช่ทำสิ่งที่คนอื่นต้องการให้ทำจากข้อคิดที่ว่านั้นก็คือเราควรทำในสิ่งที่เราต้องการทำและก็ชื่นชอบไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือจะเป็นสิ่งใหญ่เพราะตัวเราเป็นคนเลือกเองไม่ใช่ใครอื่นเพราะเราจะมีความสุขมากกว่าการได้ทำในสิ่งที่ถนัดหรือชื่นชอบผลลัพธ์ที่ได้ก็มาจากตัวของเราเองทั้งนั้น ไม่สำเร็จก็แค่เริ่มต้นใหม่ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบสามารถทำได้โดยไม่มีวันเบื่อถ้าหากเราไม่ทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการนะคะถ้าหากเราไม่ทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการมันก็จะกลายเป็นตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงทั้งความกดดันความคาดหวังต่างๆทำให้การ ชีวิตของเราแย่ลงเรื่อยๆดังนั้นทำในสิ่งที่ชอบตัวเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกนั่นเอง และข้อที่4นะคะหากตัดสินใจเดินมาข้างหน้าแล้วอย่ากลับไปมองข้างหลังเด็ดขาดนะคะอย่ากลับไปมองด้านหลังจากข้อคิดที่ว่านั้นก็คือถ้าตัวเราตัดสินใจที่จะเดินมาข้างหน้าเดินออกมาจากความเจ็บปวดทรมานต่างๆแล้วได้โปรดนะคะอย่าหันหลังกลับไปอีกเพราะถ้าเราหันกลับไปแทนที่เราจะได้เดินหน้าต่อและใช้ชีวิตใหม่อย่างมีความสุขตัวเราก็จะจมกับความทุกข์ตามเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมการเดินออกมาข้างหน้าเป็นเรื่องยากพอๆกับการเดินไปให้ไกลจากเดิม เพราะอดีตด้านหลังของเราคอยฉุดดึงรั้นตัวเราเอาไว้อยู่ดังนั้นเป็นไปได้เนาะถ้าเราตัดสินใจเดินมาข้างหน้าแล้วพยายามก้าวขาต่อไปและท่องไว้ว่าตัวเราจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะสำหรับข้อที่5อย่ามัวแต่โทษดวงชะตาหากเรายังไม่พร้อมหาโอกาสของเราเองนะคะจากข้อคิดที่ว่านั้นก็คือโอกาสของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามล้วนมาจากความพยายามของเราทั้งนั้นถ้าหากเราไม่คิดที่จะเริ่มพยายามก็อย่าไปโทษดวงชะตา ที่ทำให้ตัวเราต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ เริ่มต้นพยายามที่จะทำก่อนล้มแล้วลุกขึ้นใหม่พยายามหาโอกาสของตัวเองให้ถึงที่สุดเพราะดวงชะตาของเราก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะคะ สำหรับข้อที่6เนาะข้อที่6ก็คือ ความสุขที่สุดของคนเราก็คือการไม่เป็นหนี้สินใคร จากข้อคิดที่ว่ามานั้นก็คือ ความสุขที่สุดในชีวิตคือการไม่เป็นหนี้สินใคร ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือค่าตอบแทนต่างๆ เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ด้วยความสบายใจนะคะทำงานและเที่ยวอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องหนี้สินมาให้ปวดหัวได้ดูแลครอบครัว และคนที่เรารักอย่างมีความสุข ดังนั้นแล้ว ควรใช้ชีวิตโดยที่ไม่เป็นหนี้สินใครถือว่าเป็นสุขที่สุดแล้วนะคะสำหรับข้อที่7เนาะข้อที่7ก็คือการเกียจคร้านทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปหลายอย่าง จากข้อคิดที่ว่ามานั้นก็คือ ความขี้เกียจของคนเราที่หลายๆคนย่อมมีอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ แต่ความขี้เกียจนั่นเองที่ถือเป็นผลเสีย ที่ทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปมากมายเหมือนกัน และโอกาสดีๆก็คงไม่ได้มาทุกครั้งแน่นอน ดังนั้นแล้วพยายามเพิ่มความขยันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มากกว่าความขี้เกียจเพื่อโอกาสดีๆของตัวเราเอง ข้อที่8นะคะ ข้อที่8ก็คือไม่ว่าเราจะพบเจออะไรก็ตามนะคะ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะมองมันเป็นอย่างไรนั่นเอง จากข้อคิดที่ว่านั้นก็คือ สิ่งที่เราต้องประสบพบเจอนั้น ไม่ว่าผลมันจะเป็นอย่างไร ออกมาแบบไหน เราก็สามารถเลือกที่จะมองมันให้ได้ว่าเป็นอย่างไร อะไรที่ควรทำต่อไป มองให้ออก มองดีๆว่าเราทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์นั้นๆ แล้วตัวเราควรเลือกทางไหนล่ะ ทางไหนที่จะทำให้ตัวเรารู้สึกว่ามันเหมาะสมและก็สมควรที่สุด ตัวเลือกไหนที่จะทำให้ตัวเรามีความสุขนั่นเองนะคะสำหรับข้อที่9เนาะ ข้อที่9ก็คือสิ่งหนึ่งที่ควรฟังและใส่ใจให้มากที่สุดก็คือเสียงหัวใจของเรา จากข้อคิดที่ว่านั้นก็คือเราควรที่จะทำตามเสียงของหัวใจเรียกร้อง อย่าหลอกตัวเองด้วยความคิดที่เกิดจากสมอง แต่ทำตามการเรียกร้องของหัวใจจะดีกว่านะคะ เพราะนั่นคือความรู้สึกที่แท้จริงของเราเอง เราสามารถผ่านสถานการณ์แย่ๆมาได้ หากใจของเราพร้อมที่จะพาก้าวไปข้างหน้า อย่าบังคับตัวเองด้วยความคิด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เพื่อวันที่ดีที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า และข้อที่10นะคะ ความเจ็บปวด มักลืมได้ยาก แต่ความทรงจำดีๆ จะอยู่เตือนเราตลอดไป จากข้อคิดที่ว่านั้นก็คือ ความเจ็บปวดจากเรื่องราวต่างๆที่เรานะคะ ได้พบได้เจอมา เป็นแผลในใจที่ทำให้เราไม่สบาย ที่ทำให้เราไม่สบายใจ ไม่สามารถลืมได้ และทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ได้ เมื่อเรานึกถึงภาพความเจ็บปวดนั้น แต่ถ้าหากเรานึกถึงความทรงจำดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน ก็ถือเป็นส่วนที่เตือนเราว่า ครั้งหนึ่งนะคะ เราเคยมีความสุขและยิ้มได้แบบนั้นเลยนะ ทำไมตัวเราถึงยิ้มและมีความสุขแบบนั้นไม่ได้อีกล่ะ ทั้งๆที่เป็นตัวเราเองแท้ๆ อย่ามัวจมกับความเจ็บปวดอยู่เลย จงมีความสุขกับชีวิตของเราเถอะ จริงๆแล้วนะคะ ความสุขของเราสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่ได้กินของอร่อย นอนเต็มอิ่ม หรือดูหนังที่ชอบ การกระทำเล็กๆน้อยๆ ถือเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา ที่มีส่วนช่วยอย่างมากในการผ่านความยากลำบากได้เหมือนกัน ทุกความสุขและรอยยิ้มสดใสล้วนมาจากสิ่งที่ชอบทั้งนั้นนะคะ สำหรับบทความแง่คิดในการใช้ชีวิตดีๆ ที่วีวี่NEWSนะคะ นำมาฝากก็ขอให้ข้อคิดที่ได้นำเสนอในครั้งนี้นะคะ เป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งเนาะ ช่วย ฟื้นฟูจิตใจของคุณ กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของวีวี่NEWSด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ